Squat สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมอีกครั้งนะครับ กับคลิปวิดีโอ Squat Day นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงสอง topic หลักๆนะครับผมก็คือ พัฒนาการ squat ของผมเองนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วก็จะมาแบ่งปันแนะนำวิธีการเพิ่มน้ำหนัก squat ให้ได้หนักขึ้น นะครับผม ย้อนกลับไปเมื่อปีก่อนนะครับปีก่อนนี่เทียบกับปีนี้นี่ผมมาค่อนข้างไกลนะ รวมทั้งทรงผมแล้วก็รูปร่างนะครับผม <laughs> หมายถึงน้ำหนักเล่นก็มาไกลด้วยเหมือนกันนะครับผม ปีก่อนนี่สองแผ่นครึ่งเนี้ยยังเป็นน้ำหนักที่ผมแบบโอ้โหตะบี้ตะบันแบบคือเป็น working set จัดๆเลย ใส่ทั้ง belt ทั้งอะไรยังได้แค่ หกเจ็ด ที เทียบกับตอนนี้คือ สอง แผ่นครึ่งนี่เป็นน้ำหนัก warm up set นะครับผมก่อนที่จะเข้า working set จริงๆ ปีก่อนเนี่ยคือเป้าหมายความใฝ่ฝันการ squat ของผมนี่คืออยาก squat ได้ สาม แผ่น นะครับผมสามแผ่นเนี่ยคือกี่ทีก็ได้นะครับแต่กูขอ สาม แผ่นเพราะกูรู้สึกว่าเท่แต่ว่ามันก็ไปติดที่ สอง แผ่นครึ่ง ติดอยู่ตรงนั้นประมาณ หก เดือนแล้วก็คือ ดันไม่ทะลุสักทีคือเคยเคยลอง สาม แผ่นตอนนั้นนี่คือท่าออกมาเหี้ยมากนะครับเหี้ยมากต้องกลับไปที่ สอง แผ่นครึ่งเหมือนเดิม จนแบบ มาถึงจุดที่ว่าเรา refocus ตัวเองใหม่ ว่าเฮ้ยมาซ้อมแต่ละวันเนี่ยเราไม่โฟกัสที่น้ำหนักบนบาร์ละคือไม่โฟกัสว่าน้ำหนักมันต้องเพิ่มขึ้น แต่เราไปโฟกัสที่ความรู้สึกตอนเราอยู่ใต้บาร์ซะมากกว่า ความรู้สึกที่อยู่ใต้บาร์คืออะไรนะครับผมคือความรู้สึกที่เราสามารถ control น้ำหนักที่มันอยู่บนหลังเราได้ control อะไร control หนึ่งคือ speed การขึ้นลงความเร็วของบาร์ อันที่สองก็คือฟอร์มตอนที่เราเล่นในแต่ละครั้ง นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราสามารถ control ฟอร์มได้ control speed ได้แปลว่าเราสามารถ control น้ำหนักที่อยู่บนหลังเราได้ แล้วฟอร์มมันจะออกมาดี พอฟอร์มออกมาดีปุ๊บ เราสามารถเรียนรู้รายละเอียดเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เชิงลึกเนี่ย ที่มันแทรกอยู่ในทุกๆ จังหวะการเคลื่อนที่ของการ squat นะครับผม แต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นในฟอร์มที่แบบแย่มากๆเนี่ย แบบอะไรก็ได้ขอขึ้นไว้ก่อนนี่คือ เราจะไม่สามารถเรียนรู้รายละเอียดเทคนิคจุดนี้ได้เลยนะครับผม อ่ะย้อนกลับมาที่ตอนนี้นะครับผมเป็น working set เซตที่ หนึ่ง น้ำหนักนี้ สามร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ถ้าเป็นสอง week ก่อนนะผม คือผมสามารถ squat ได้แค่ ห้า ทีนะครับผมในแต่ละ working set คือ ห้า เซตเนาะ คือที่ผ่านมาไม่เคย squat น้ำหนัก สามร้อยสามสิบห้า ทะลุ ห้า ทีเลย แต่ว่าวันนี้นะครับผม squat working set เซตแรกได้ เจ็ด ทีนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าเฮ้ยมันมีพัฒนาการว่ะก็เลยอยากเอามาอัปเดต แล้วก็เอามาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้ได้ชมกัน อ่าย้อนกลับไปปีก่อนนะครับที่บอกว่าติดอยู่ที่สองแผ่นครึ่งเนี่ยหกเดือนนะครับผมก็คือมันดันเท่าไหร่ไม่ทะลุจริงๆคืออยู่ที่สองแผ่นครึ่งนั้นจนแบบว่าต้องมา refocus ตัวเองใหม่ว่า เฮ้ยเราเราไม่ต้องโฟกัสที่น้ำหนักบนบาร์ว่ามันต้องขึ้นไหมเรามาโฟกัสที่ความรู้สึกตอนอยู่ใต้บาร์มากกว่าดีหรือเปล่า นะครับผมความรู้สึกใต้บาร์คืออะไรความรู้สึกที่เราสามารถ control น้ำหนักบนหลังเราได้ไม่ใช่ว่าน้ำหนักมา control เรา ถ้าเทียบเป็นความรู้สึกใช่ไหมสมมติว่าเราสามารถ control น้ำหนักที่อยู่บนหลังเราได้เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วน้ำหนักมัน control เราเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ไม่สามารถเพิ่มได้เพราะว่าถ้าเราเพิ่มปุ๊บมันมันจะกลายเป็นน้ำหนัก control เราซะส่วนใหญ่แล้วท่ามันก็จะออกมาไม่ค่อยดีแล้วโมเดลการปรับน้ำหนักตรงนี้ของผมเนี่ยผมก็ใช้วนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงประมาณต้นปีนี้นะครับผมที่ผมสามารถ squat ได้สามแผ่นสักที ตอนนั้นเริ่มจากใช้ belt ใช้ belt ได้ประมาณ ห้าทีสี่ทีห้าทีแล้วก็ค่อยๆกระเถิบมาพอแบบความรู้สึกว่าเรา control ได้มากขึ้นใช่ไหมผมก็ผมก็กระเถิบมาเป็นถอด belt แล้วก็ squat พอได้ห้าทีปุ๊บผมลองดันให้ตัวเองไปที่เจ็ดทีแบบไม่ใส่ belt พอได้เจ็ดทีผมก็ add น้ำหนักเพิ่มเข้าไปเป็นน้ำหนักสามร้อยสามสิบห้าปอนด์แล้วตั้งแต่ตอนนั้นยาวจนถึงสองอาทิตย์ก่อนผมได้แค่ห้าครั้งนะครับผม แต่จนมาเนี้ยจนจนจน week เนี้ยที่สามารถ squat สามสามห้าได้เจ็ดทีผมก็เลยโอเคคิดว่าเอามาแชร์เอามาแบ่งปันดีกว่าเผื่อว่าใครกำลังติดที่น้ำหนักใดน้ำหนักหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็ไม่ไปไหนก็อย่าเพิ่งท้อนะครับลองลองเอาวิธีผมไปปรับใช้ดูนะครับผมคือโมเดลนี้มันอาจจะไม่ได้แบบพัฒนาแบบเวอร์ๆไต่น้ำหนักได้ไกลๆนะครับผมแต่มันเป็นโมเดลที่ เหมือนแบบค่อยๆก้าวไปข้างหน้าก้าวไปวันละนิดแต่มันไม่ถอยหลังสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้ามาพูดคุยผ่าน comment section ได้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
เอาเว้ย อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ